الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وقد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده فجزاه الله عنا وعن أمته خير ما جازاه نبيا أمته. أما بعد لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال السقائل وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. ศรัทธาชนที่รักยิ่งครับ เรามาสอบถามตัวเอง เรามาทำความรู้จักตัวเอง เรามาตกลงกับตัวเองกันให้มากขึ้น อยากให้พี่น้องสอบถามตัวเองว่าวันนี้ที่พวกเราตื่นมา ที่พวกเราแต่ละคนมีบทบาทของตนเอง บางคนตื่นมา เพื่อที่จะไปเรียน บางคนตื่นมาเพื่อที่จะไปทำงาน บางคนก็ตื่นมาเพื่อที่จะไปพักผ่อน อยากให้พวกเราสอบถามตัวเอง เป้าหมายสูงสุดของเรา เพื่อความสบายใช่หรือไม่ ที่เราเรียนเพื่อที่โตมาเราจะได้อยู่แบบสบายๆใช่หรือเปล่า หรือที่เราทำงานเราจะได้มีที่อยู่ดีๆจะได้พักผ่อนสะดวกสบายมีรถดีๆไปที่ไหนก็มีความสะดวกสบาย นี่คือสิ่งที่มนุษย์โลก ต่างทวินหาใช่ไหม มนุษย์โลกนั้นวิ่งหาความสะดวกสบาย แล้วพวกเราทุกคนล่ะกำลังวิ่งหาความสะดวกสบายด้วยใช่หรือเปล่า หากคำตอบคือใช่ ผมไม่ได้บอกว่ามันผิดในการที่เราอยากจะทานของอร่อย ไม่ได้บอกว่ามันผิดในการที่เราอยากจะพักในที่ที่มันสะดวกสบาย ไม่ได้บอกว่ามันผิด หากว่าเรานั้นอยากจะมีความหวังว่าบั้นปลายชีวิตอยากอยู่แบบสบาย แต่ผมบอกว่ามันอันตราย ไม่ใช่อันตรายธรรมดาแต่อันตรายมากด้วย เพราะมันตรงกันข้ามกับการเป็นมุสลิม พี่น้องที่รักยิ่งครับ ความสะดวกสบายนั้นคือสิ่งที่จิตใจเรา ปรารถนา แล้วพี่น้องสังเกตไหม อะไรก็ตามที่ใจเราปรารถนา มันมักจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี อะไรก็ตามที่ใจเรารังเกียจมันมักจะเป็นสิ่งที่ดี ดูตัวอย่างง่ายๆถ้าพี่น้องมีลูกมีหลาน พี่น้องลองปล่อยเขาให้เขาอยู่ตามลำพังเด็กอายุสัก2 ขวบ พี่น้องปล่อยให้เขาเดินพี่น้องคิดว่าเขาจะเดินไปทำอะไร เดินไปทำสิ่งที่ปลอดภัยหรือเดินไปทำสิ่งที่อันตราย แน่นอนครับดีไม่ทีไม่ถึง5 วินาทีอาจจะหยิบมีดมาแล้ว อาจจะทำอะไรที่มันจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง มนุษย์นั้นชอบเลือกสิ่งที่แย่ที่สุดให้ตัวเองเสมอ เช่นเดียวกันถ้าเกิดถาม ปกติคนนอนตอนกี่โมง เราจะพบว่าปัจจุบันนั้นโดยเฉพาะโลกแห่งมือถือเราทุกคนรู้ดีว่าดีที่สุดหลับ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม แต่หลายคนหลับเที่ยงคืน เพราะอะไรครับเพราะมันสบายในการได้เล่นมือถือ ถามว่าดีกับตัวเองไหมไม่ดี ถ้าเราสังเกตดูในชีวิตตลอดชีวิตอะไรก็ตามที่ดีกับตัวเราเราต้องฝืนทั้งสิ้น อยากเรียนในที่โรงเรียนดีๆ ก็ต้องฝืนต้องทุ่มเทอ่านหนังสือ อยากมีงานดีๆก็ต้องทุ่มเทที่จะต้องศึกษา อยากจะมีที่พักดีๆก็ต้องทุ่มเทอยากมีร่างกายสุขภาพดีๆก็ต้องเหน็ดก็ต้องเหนื่อย แปลว่าธรรมชาติของเราเรารู้ว่า หากเราอยากได้สิ่งที่ดี มันต้องเหนื่อย ไม่ใช่สบาย แล้วพี่น้องที่รักยิ่งครับท่านนบีมุสลิมได้เล่าให้เราฟัง เหตุการณ์เมื่อตอนที่พวกอัลลอฮ์นั้นได้สร้างสวรรค์แล้วสร้างนรก เมื่อพวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างสวรรค์สร้างนรกเสร็จพวกอัลลอฮ์ได้ให้ท่านญิบรีลไปดูสวรรค์ที่พระองค์สร้าง ไปดูความโปรดปรานไปดูความสะดวกสบายไปดูความงดงาม ท่านญิบรีลอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามเมื่อท่านไปดูก็กลับมาหาพระองค์อัลลอฮ์ แล้วก็บอกว่ายาอัลลอฮ์ ผมมั่นใจว่าใครก็ตามที่รู้ว่ามีสวรรค์ เขาเข้ามาแน่ ได้เข้าแน่นอนยังไงก็ได้เข้า แล้วเมื่อท่านญิบรีลไปดูนรกครับท่านญิบรีลบอกว่ายาอัลลอฮ์บิอิซซะติกด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ใครก็ตามที่รู้ว่านรกกับความทรมานของมันเป็นยังไง ยังไงเขาก็ไม่มีทางเข้า ท่านญิบรีลรับรองเลยว่าไม่มีทางที่ใครจะลงนรก แต่หลังจากนั้นครับพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างสิ่งมาปกคลุมสวรรค์ แล้วก็สร้างสิ่งมาปกคลุมนรก หมายความว่าใครก็ตามที่ไปอยู่กับสิ่งนั้นจะได้เข้าสวรรค์ หรือใครก็ตามไปอยู่กับสิ่งที่ห่อหุ้มนรกก็จะต้องลงนรก อัลลอฮ์สร้างอะไรพี่น้อง อัลลอฮ์สร้าง สิ่งที่มันขัดใจสิ่งที่มันต้องฝืน มาห่อหุ้มสวรรค์เอาไว้ แปลว่าใครก็ตามถ้าจะเข้าสวรรค์เนี่ยมันต้องฝืนต้องเหน็ดเหนื่อยต้องลำบากต้องทรมาน พระอัลลอฮ์ให้ท่านญิบรีลไปดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อท่านญิบรีลไปดูสวรรค์อีกครั้งท่านกลับมาแล้วก็บอกบิอิซซะติกด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ผมไม่คิดว่าจะมีใครได้เข้าสวรรค์ ซุบฮานัลลอฮ์ท่านญิบรีลรู้จักเราดียิ่งกว่าตัวเราเองสิ แล้วเมื่อพระอัลลอฮ์สร้างนรกเสร็จพระอัลลอฮ์สร้างสิ่งที่ห่อหุ้มมันเสร็จพระอัลลอฮ์ท่านญิบรีลไปดู มันคือสิ่งสะดวกสบาย มันคือสิ่งที่มันตามใจที่ใจเรานั้นต้องการ เมื่อท่านญิบรีลไปดูมาท่านกลับมาแล้วก็บอกบิอิซซะติกด้วยความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของพระองค์ผมไม่คิดว่าจะมีใครรอดจากนรกไปได้ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะอัลลอฮ์เมตตาจะไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ได้เข้าสวรรค์แม้แต่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือ เหตุผลที่เราเกิด ในสุเราะห์ชูรอครับพวกเราได้กล่าวไว้ครับว่าวะกะซาลิกะเอาไฮนาอิลัยกะกุรอานันอาระบียัน และเช่นนี้แหละที่เราได้ประทานโองการมาให้แก่เจ้าเป็นกุรอานที่เป็นภาษาอาหรับเพื่อที่เจ้าจะได้ตักเตือน แล้วก็ได้กล่าวในอายะนี้ว่าเพื่อที่เจ้านั้นจะได้เตือนถึงวันที่จะต้องไปรวมกัน อัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงใหญ่เตือนพวกเราเอาไว้ วันนี้ใครอาจจะจากกันไป วันนี้เราอาจจะไม่ได้เจอคนนั้นไม่ได้เจอคนนี้วันนี้อาจจะมีหลายกลุ่มอัลลอฮ์บอกว่าถึงเวลาโลกหน้าเหลือกลุ่มเดียวอัลลอฮ์ไปรวมกันหมดเลย ทุกคนถูกรวมกันที่ทุ่งมาชัดหมด แล้วพระอัลลอฮ์บอกไว้ครับว่าในกลุ่มเดียวนั้น มันจะเหลือ แยกออกมาเป็นสองกลุ่ม ฟารีกุมฟิลญันนะห์วะฟารีกุมฟิสซะอีร จะมีกลุ่มหนึ่งที่ได้เข้าสวรรค์ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องลงนรก กลุ่มไหนล่ะครับพี่น้องที่ได้เข้าสวรรค์กลุ่มไหนเลยที่ต้องลงนรกกลุ่มที่ได้เข้าสวรรค์คือกลุ่มที่เขาลำบากเหน็ดเหนื่อยทรมานฝืนใจตัวเขา เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องอย่าลืมนะในดุนยาเนี่ยคนที่ลำบากมีเยอะ คนที่ลำบากกว่าเราก็มีเยอะ แต่ว่าหลายล้านคนเขาลำบากแล้วมันจบแค่ดุนยา ความลำบากของเขาไม่ได้ไปต่อที่โลกหน้าไม่ยังผลประโยชน์อะไรให้กับเขากับโลกหน้า ถามว่ามุสลิมต้องตื่นมาทำงานไหมมุสลิมต้องตื่นมาทำงาน ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมต้องตื่นมาทำงานไหมก็ต้องตื่นมาทำงานทุกคนตื่นมาทำงาน ทุกคนเหน็ดเหนื่อยทุกคนไม่สบาย ทุกคนเสียใจทุกคนเศร้าทุกคนมีความกลัว แต่จะมีแค่กลุ่มเดียวเท่านั้น แกนะซะยูฮูมัชกูรอที่ว่าความเหน็ดเหนื่อยของเขา อัลลอฮ์ตอบแทน มันเป็นเราหรือเปล่า เราเตรียมใจมากขนาดนั้นหรือเปล่า เราเตรียมใจพอไหมว่าชีวิตของเรานั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะอยู่อย่างเหน็ดเหนื่อย เราจะอยู่อย่างทรมานถ้าใครคิดว่าชีวิตฉันอยากพบความสะดวกสบายเราต้องเปลี่ยนความคิดได้แล้วมันไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องเราไม่ได้เกิดมาเพื่อสะดวกสบายเพราะโลกนี้เป็นโลกแห่งบททดสอบที่ต้องลำบาก เมื่อตอนที่บรรดาซอฮาบะห์โดนบททดสอบอย่างหนักหนาสาหัสตอนที่อยู่ที่นครมักกะฮ์ บางส่วนถูกฆ่าบางส่วนถูกทรมานแสนสาหัส เมื่อท่านนบีมุสลิมเดินผ่านไปท่านไม่สามารถช่วยได้ท่านน้ำตาตกใน ซอฮาบะห์ก็ถามว่ายารอซูลัลลอฮ์เมื่อไหร่ล่ะอัลลอฮ์จะช่วยเราเราเหนื่อยเหลือเกินเราทรมานเหลือเกินเราเจ็บปวดเหลือเกิน เมื่อไหร่อัลลอฮ์จะช่วยเรา โดนทดสอบ อยากให้อัลลอฮ์ช่วย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับอินนะกุมเกามุนตัสตะจิลูน พวกเจ้าเป็นกลุ่มชนที่ใจร้อน ท่านนบีพูดกับใคร พูดกับซอฮาบะห์ที่กำลังโดนทรมานอย่างเต็มที่ หนักสุดๆแต่ท่านนบีกลับเตือนสติว่าคุณเป็นกลุ่มชนที่ใจร้อน ชนก่อนหน้าคุณนั้น เขาถูกบังคับให้ทิ้งศาสนาเขาถูกเอาเลื่อยมาเพื่อที่จะเลื่อยเขาขาดเป็นสองท่อนเขาไม่ทิ้งศาสนาของอัลลอฮ์ เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายของชีวิตมันต้องลำบาก มันต้องทรมาน พี่น้องสังเกตดูปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่หลายๆคน ห่วงลูกไม่เป็นเรื่อง บางคนจะปลุกลูกมาละหมาดซุโบฮ์ไม่กล้าปลุกอยากให้ลูกหลับสบายๆบางคนจะให้ลูกถือศีลอดไม่กล้าให้ถือกลัวลูกสุขภาพไม่ดี แต่ถึงเวลาบังคับเคี่ยวเข็นให้ลูกไปโรงเรียนบังคับเคี่ยวเข็นให้ลูกเรียนภาษาบังคับเคี่ยวเข็นให้ลูกไปเรียนเต้นรำบังคับเคี่ยวเข็นให้ลูกไปทำอะไรก็ตามที่พ่ออยากจะให้ลูกสบายในดุนยา เขากลับไม่บอกว่าอย่าไปบังคับเลยสงสารเด็กเขาไม่พูดเพราะอะไรครับเพราะเป้าหมายเขาชัดเจนว่าอยากให้ลูกเขาพบความสบายในดุนยาแล้วมันก็จะจบแค่ดุนยา หลายครั้งเราลืมคิดว่าเราเป็นคนทำร้ายสมาชิกในครอบครัวของเราเองหรือเปล่า เราไม่ได้ปลูกฝังความมั่นคงแก่เขาหรือเปล่า เราไม่ได้ปลูกฝังการเตรียมใจของเขาหรือเปล่าสิ่งที่มุสลิมเราปัจจุบันต้องการมากที่สุดคือการเตรียมใจ เตรียมใจที่จะลำบากเตรียมใจที่จะเหนื่อยยากเตรียมใจที่จะพบบททดสอบที่แสนสาหัสเพราะนี่คือชีวิตในดุนยาของเรา ในอายะกุรอานพี่น้อง พระอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ไงครับฟะละกอตะฮามัลอะกอบะ อัลลอฮ์บอกกับผู้ศรัทธาหลังจากที่พูดถึงบททดสอบต่างๆพระอัลลอฮ์บอกกับผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าพวกเจ้าจะไม่เลือกปีนชะง่อนผาที่ยากลำบากกันนั้นหรือ อัลลอฮ์สั่งให้เราเลือกทางลำบากพี่น้อง ปกติปีนภูเขามันยากอยู่แล้วใช่ไหมชะง่อนผานี่คือมันขึ้นไปแล้วมันมีอะไรยื่นออกมามันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะปีนได้ แต่พอเราบอกว่าทำไมเจ้าไม่เลือกเส้นทางนี้ล่ะ เส้นทางที่ยากลำบากเพราะมันคุ้ม เพราะมันคุ้มค่า ในสุเราะห์อินชิรอฮ์พระเรากล่าวว่าไงอัลลัมนัชเราะห์ละกะซัดรักวะวะดะนะอันกะวิซรักอัลลซีอันกะซะฮรักวะรอฟะนะละกะซิกรักฟะอินนะมะอัลอุสริยุสรออินนะมะอัลอุสริยุสรอเราจะไปกลัวความยากลำบากทำไมล่ะ เพราะเราย้ำในกุรอานถึง2 ครั้งว่าในทุกความยากลำบากหนึ่งความยากลำบากอัลลอฮ์มีความง่ายดายมากมายมหาศาลในนั้น ถ้าเราดูทางด้านภาษาฟะอินนะมะอัลอุสรีมีการใช้อลิฟลามเข้ามาเป็นการระบุว่าหนึ่งความยากลำบาก ในหนึ่งความยากลำบากยุสรอ มีความง่ายดายมากมายมหาศาล เราอาจจะโดนทดสอบกับเรื่องที่ยากลำบากหนึ่งเรื่องถ้าเราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์พี่น้องหันกลับไปตรวจสอบประวัติตัวเราเอง ชีวิตเราผ่านความยากลำบากมามากมายแต่ทุกครั้งอัลลอฮ์ให้เราผ่านไปได้ใช่ไหม บางเรื่องเราไม่เห็นทางออกด้วยซ้ำบางเรื่องเราคิดให้ตายเลยแล้วก็คิดไม่ออกว่าเราจะรอดไปยังไงแต่อัลลอฮ์ให้เราผ่านไปได้ แล้วเราจะกลัวอะไรล่ะกับบททดสอบที่อัลลอฮ์จะหยิบยื่นให้ เพื่อที่เราจะได้รับการตอบแทนที่คุ้มค่ากว่านั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ครับว่าสวรรค์นั้นอยู่ใกล้กับพวกท่าน ยิ่งกว่าเชือกคาดรองเท้าของพวกท่านเสียอีก แล้วนรกก็อยู่ใกล้กับพวกท่านยิ่งกว่าเชือกคาดรองเท้าของพวกท่านเสียอีก แปลว่ามันอยู่ใกล้ แปลว่าคนเราทุกคนที่เกิดมาเขาแค่ต้องจุดเริ่มต้นคือ ควบคุมใจเขาให้ได้ อย่าไปรักสบายมากเกินไป อย่าไปรักชีวิตที่สะดวกสบายที่มีแต่ความสุขเกินไปเพราะความสุขทำให้เราลืมอัลลอฮ์ พี่น้องสังเกตไหมเราจะคิดถึงอัลลอฮ์มากที่สุดตอนไหนตอนเดือดร้อน ตอนลำบากตอนไม่สบายตอนมีหนี้ตอนที่จะมีคนมาทำร้ายตอนที่เกิดอุบัติเหตุตอนที่เราเป็นห่วงใครสักคน นั่นคือตอนที่เราจะคิดถึงอัลลอฮ์มากที่สุดทั้งที่พวกอัลลอฮ์พร้อมจะช่วยเหลือเราตลอดเวลาแล้วก็ช่วยเหลือเรามาตลอดเวลามาอย่างนานเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักฟารีกุมฟิลญันนะห์วะฟารีกุมฟิสซะอีรหนึ่งกลุ่มนั้นที่จะต้องไปสวรรค์แล้วอีกหนึ่งกลุ่ม ที่จะต้องได้เข้านรก เราเป็นคนเลือกชีวิตของเราเองคนแต่ละคนไม่มีใครไปบังคับได้ว่าคุณจะต้องเดินทางไหนคนแต่ละคนต้องเลือกทางเดินชีวิตตัวเอง แล้วผลสุดท้ายเราต้องรับผลในสิ่งที่เราเลือกอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนะมินกุลลิซัมอัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรอัรเราะฮีม